ฝากสื่อมวลชนไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่า อาวุธที่ท่านใช้มาตลอดต่อเนื่องเข้าปีที่ 7 แล้ว คือการยัดคดีความใส่ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายศัตรูทางการเมือง ใส่ผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตย อาวุธนี้ไม่ใช่กระสุนอาญาสิทธิ์แล้ว แต่คือกระสุนด้าน ด้านมาหลายนัดแล้ว การดำเนินคดีกับผู้ที่ชุมนุมประท้วง ผู้ที่เป็นแกนนำผู้ที่ขึ้นปราศัย ไม่สามารถหยุดการประท้วงแต่กลับทำให้ลุกลามบานปลายได้ฉันใด การยัดคดีความใส่พรรคอนาคตใหม่ ใส่คณะก้าวหน้า ใส่พรรคก้าวไกล ก็จะเกิดผลแบบเดียวกัน ไม่ได้ทำให้เราหยุดการทำงานของเรา ในทางตรงกันข้าม ต้องขอบคุณการกระทำของพลเอกประยุทธ์ที่ยิงกระสุนด้านใส่เราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งทำให้เราได้รับเสียงตอบรับ ได้รับแรงสนับสนุน ได้รับความเห็นอกเห็นใจ จากพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้น วันนี้แน่นอนท่านได้ผลในแง่ที่ว่าทำให้เราเสียเวลาในการทำงาน วันนี้แทนที่คุณธนาธรแทนที่อาจารย์ปิยบุตรแทนที่ดิฉัน จะได้ไปช่วยผู้สมัครอบจ.หาเสียง เสียเวลาไปครึ่งวันเท่ากับเสียเวลาไป1จังหวัด ที่เราจะไปได้ช่วยเดินช่วยพบปะพูดคุยกับประชาชน แต่เราเชื่อว่ายิ่งมีคดีความใส่เราประชาชนจะยิ่งเห็นว่าการต่อสู้กับอำนาจอิทธิพลเถื่อนในประเทศนี้เป็นเรื่องจำเป็น สำหรับเราที่ทำงานในระดับชาติ คือการต่อสู้กับอำนาจอิทธิพลเถื่อนในระดับชาติสำหรับผู้สมัครอบจ.ของเราในแต่ละจังหวัด คือการต่อสู้กับอำนาจอิทธิพลเถื่อนอำนาจบ้านใหญ่ของแต่ละจังหวัด คณะก้าวหน้าส่งผู้สมัครลงในหลายจังหวัดที่ว่ากันว่ามีบ้านใหญ่มีอิทธิพลมืด เราส่งลงชลบุรี เราส่งลงสมุทรปราการ เราส่งลงนครปฐม โดยเฉพาะสมุทรปราการวันนี้เดี๋ยวคุณธนาธรเสร็จจากสน.ก็จะไปให้กำลังใจผู้สมัครของเราที่จะสมัครอบจ.สมุทรปราการ คุณทัชชัยเมตโต แล้วเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าในระดับชาติเราจะชนะ เราจะเอาชนะอำนาจอิทธิพลเถื่อน และในระดับจังหวัดเราก็จะเอาชนะอำนาจอิทธิพลบ้านใหญ่ และยุติการเมืองแบบอำนาจนิยม และยุติการเมืองที่อำนาจอยู่ในมือคนไม่กี่คน และให้อำนาจเป็นของประชาชน และเราเชื่อว่าประชาชนเข้าใจจุดนี้และจะยืนเคียงข้างเรา
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
การ